สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ ช่องของเราก็ จะมาพูดถึงข่าวคราววงการบันเทิงเกาหลีนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย ก็คือวันเกิดของสามีแห่งชาตินะคะ นั่นก็คือ Lee min ho นั่นเองนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่า เป็น พระเอกซีรีส์เกาหลีแนวหน้าของเกาหลีเลยนะคะ ซึ่ง เป็นพระเอกผู้โด่งดังจากเรื่อง F4 ผู้ครองใจสาวๆทั่วโลกไปเลยนะคะ ซึ่ง Lee min ho เนี่ยก็เป็นพระเอกระดับท็อปของวงการบันเทิงเกาหลีเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอวยพร Lee min ho กันปีนี้เนี่ยเป็น ปีที่ 36 ของ Lee min ho นะคะ แล้วก็ เรียกได้ว่า ประวัติ ของการแสดงเนี่ยนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นที่รู้จักกันไปเกือบทั่วโลกเนี่ยนะคะ นั่นก็คือการที่เขาเนี่ย ก้าวเข้าไปสู่การเป็นพระเอกในเรื่อง F4 นั่นเองนะคะ เป็นหัวหน้าแก๊งเลย แต่ ใครหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อาชีพที่ Lee min ho ใฝ่ฝันมาตอนยังเป็นเด็กเนี่ยนะคะ นั่นก็คือการที่เขาเนี่ยใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็น นักบอล มืออาชีพนะคะ เป็นนักบอลอาชีพนั่นเอง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เขายังเป็นเด็กเนี่ย เขาใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักบอลอาชีพนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่า เมื่อตอนที่เขายังเด็กเนี่ยเขาก็ชอบเล่นฟุตบอลมากๆเลย ด้วยความที่สูงยาวเข่าดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ ชีวิตก็พลิกผันค่ะ เพราะว่า เขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บอย่างหนักบริเวณกระดูก ในช่วงประถมนะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ย ไม่ได้สามารถที่จะกลายไปเป็นนักบอลมืออาชีพได้นะคะ ชีวิตก็เลยต้องหันเห แล้วก็เปลี่ยนแผนไปทำอย่างอื่นค่ะ จนสุดท้ายเนี่ย ก็ได้มาเป็นนักแสดงนะคะ ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยครอบครัวของ Lee min ho ก็ไม่ได้สนับสนุนให้เขามาเป็นนักแสดงนะคะ แต่ด้วย ความที่ตัวเองเนี่ยสูงยาวเข่าดีแล้วก็หน้าตาหล่อเหลานะคะ จนไปสะดุดตา เหล่าบรรดาเขาเรียกว่าแมวมองนะคะ ก็เลยได้รับโอกาสให้ไปถ่ายแบบกับนิตยสาร แล้วก็พอตอนอายุ 18 เนี่ยก็ได้ แสดงหนังหรือแสดง เป็นตัวประกอบนะคะต่างๆ แล้วก็ เรียกได้ว่าอาจจะแบบแสดงในบทสมทบอะไรแบบนี้นะคะ สุดท้ายเนี่ย เขาก็ได้รับโอกาสสำคัญในชีวิตค่ะ นั่นก็คือการได้แสดงเป็นพระเอกเต็มตัวในเรื่อง F4 นะคะ เวอร์ชันเกาหลีนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าพอแสดงเรื่องนี้จบเนี่ยนะคะ ชีวิตของเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลค่ะ เพราะว่า กระแสของ ภาพยนตร์ F4 เวอร์ชันเกาหลีเนี่ยเรียกได้ว่า ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามไปทั่วโลกเลยนะคะ ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็น ดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการบันเทิงเกาหลีเลยแหละนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ชายที่ perfect คนนึงเลย ทั้งสูงยาวเข่าดีนะคะ แล้วก็หน้าตาที่หล่อเหลาของเขาเนี่ย ทำให้ ภาพยนตร์หรือซีรีส์เรื่องต่อมาเนี่ยมีเรตติ้งที่พุ่งกระฉูดไปทั่วโลกเลย แล้วก็กลายเป็นบุคคลที่มีแฟนคลับติดตามผลงานไปทั่วโลกเลยนะคะ จากพระเอกดาวรุ่งในวัย 22 ปีเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ย เขาอายุ 36 ปีแล้วค่ะ ก็ยังโด่งดังนะคะ ในฐานะพระเอกตัวท็อปของเกาหลีนั่นเองค่ะ ซึ่งวันเกิดปีนี้ของเขาเนี่ยนะคะ ก็ยังได้รับของขวัญจากเหล่าบรรดาแฟนคลับจากทั่วโลกเลย ก็เรียกได้ว่าทุกๆปีเนี่ย Lee min ho ก็จะถ่ายภาพมานะคะ แล้วก็เอามาลงในโซเชียลมีเดียเพื่อขอบคุณเหล่าบรรดาแฟนคลับ ทั่วโลกของเขาที่คอย support แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามเขาอยู่มาตลอดนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดง ของ แวดวงบันเทิงเกาหลีที่เรียกได้ว่ามีความน่ารักนะคะ take care เอาใจใส่แฟนคลับ แล้วก็เป็น พระเอกเกาหลีนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยก็ยังโด่งดังอยู่นะคะ ก็ฝากทุกคนอวยพร วันคล้ายวันเกิดของ Lee min ho ในปีที่ 36 ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของ Lee min ho แล้วก็ ขออวยพรให้กับ Lee min ho ด้วยนะคะ ช่องของเราวันนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ